คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำเปลี่ยนแปลงแก้ไขชิ้นส่วนใดๆโดยเด็ดขาด
We must be engaged to engage. Permission to get out of the vehicle and set a perimeter.
สวัสดีครับนี่อยู่ผมนะครับเป็นเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะครับกับรอบจะส่งวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดร้านเนาะ 12 13 14 นะครับหยุดร้าน 3 วันนะแต่พรุ่งนี้อาจจะมีรอบส่งพิเศษนะ ก็คือเดี๋ยวจะหยุด 13 14 เนาะ2 วันโอเคนะครับวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะครับ 5 ท่านเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับนะวันนี้ก็จะมี AKSA CZ75 ของน้องจัดจ้านอีกแล้วนะครับนะก็ขาประจำ CZ นะครับ <laughs> ก็เป็นระบุว่าเป็นขาประจำ CZ อย่างเดียวเลยนะครับวันนี้แล้วก็มาเป็นของคุณธงชัยนะครับก็จะเป็น M906 สีดำนะครับเพิ่งสั่งมาวันนี้นะครับจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวนำส่งให้วันนี้เดี๋ยวเช็คระบบก่อนส่งเนาะแล้วก็มาเป็นกระสุนนะครับของคุณภูบดินนะครับภูบดินนะครับนะเป็นปลอกเงินกล่องเหลืองนะครับแล้วก็ของคุณ สงกรานต์นะครับนะสงกรานต์สั่งมาในเพจนะวันนี้เองนะครับเป็นปลอกทองนะแล้วก็ของคุณพี่ไรวันนะครับก็เป็นปลอกทองนะครับนะเพิ่งสั่งมาวันนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูเรื่องระบบเลยนะครับกับน้องจัดจ้านนะโอเคอันนี้จะเป็นเน้น CZ75 นะครับแล้วก็จะมีอีกคนนึงนะครับของคุณอนุภาพนะครับก็จะจัดเป็น Sig Sauer ไปเลย <laughs> นะโอเคนะก็อ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบนะครับตัวนี้เลขโค้ด244นะตัวนี้ได้2แม็กแต่ไม่มีลูกกระสุนนะเพราะเป็นราคาโปรนะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างปลดมันก็ซีร่วงเลยนะครับเสียงสไลด์เพราะนะครับ คัน ขวางสไลด์ไม่มีติดขัดนะไม่มีติดขัดใดๆนะครับแล้วก็ขึ้น safe นะครับลั่นไกไม่ได้นะครับเห็นไหม ปรับ safe ลั่นไกไม่ได้ปรับลงมานะครับ double action ได้นะครับนะแล้วก็ double single นะครับง้างนกยิงนะครับนะ double action ได้ปกติเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลองคัดกระปอกทอง3แล้วก็ปลอกเงิน3นะ ลองดูนะครับนะอย่างละ3นัดนะครับรวมเป็น6นัดนะ ดูนะครับ เป็น AKSA CZ นะครับมาลองดูนะครับว่าทั้งสองปลอกเนี่ยใช้ได้ดีไหมนะครับกับ CZ แต่ว่าผมว่าล็อตนี้แม็กค่อนข้างที่จะนุ่มกว่าเดิมนะแม็กไม่ใส่ยากนะครับเอาล่วงไปหนึ่งนะครับ อะไรนะครับเอาใส่ใหม่นะครับแม็กไม่ใส่ยากนะใส่ไม่ยากเลยนะครับนะเห็นไหม6นัดนะครับนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ6นัดทั้งสองปลอกนะครับทั้งปลอกเงินและปลอกทองนะครับมาดูกันนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับก็อย่างที่เห็นนะไม่มีการแจมไม่มีการอะไรเลย smooth ทั้งสองปลอกนะทั้งปลอกเงินและปลอกทองเลยนะครับคัดออกมาได้ดีนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปรับ magazine ลงไปนะครับนกขึ้น safe นะครับลั่นไกไม่ได้เห็นไหมนกขึ้นไปแล้วนะลั่นไกไม่ได้ปรับลงมานะครับลั่นไกได้ double action ได้นะครับ double single ได้นะครับนะครับถ้าขึ้น safe แบบไม่ได้ขึ้นลำล่ะได้เหมือนกันนะครับ safe ใช้งานได้ดีปรับลงมาได้นะครับเลขโค้ดนะครับ244นะ CZ AKSA นะครับโอเค ต่อไปนะครับเป็น M906 สีดำนะครับเป็น Zoraki นะครับอันนี้คล้ายๆกับแรมโบนะครับทรงเหมือนกันกับแรมโบนะครับแต่แรมโบยกเลิกผลิตไปแล้วนะครับไม่มีนะใครบอกหาแรมโบอยู่ไม่มีแล้วนะครับอย่าตามหานะครับมันไม่มีนะครับไม่ใช่แรมโบนะและตัวใหม่ที่เป็นทรงแรมโบมันไม่ใช่ของแรมโบนะเป็นเซอร์นะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับแต่เซอร์เลยไม่ได้รับเข้ามาจำหน่ายนะครับอ่ะมาดูนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine นะครับก็ยังค้างอยู่นะครับเพราะว่ามีระบบคันขวางสไลด์นะครับนะปรับลงไปนะครับตัวนี้มีระบบ safe นะปรับลงไปตรงนี้นะตัวนี้นะตัว safe เห็นไหมนกขึ้นไปแล้วลั่นไกไม่ได้นะครับจะลั่นไกไม่ได้เลยแต่ถ้าปรับ safe ขึ้นมานะครับลั่นไกได้นะครับ double single ได้แต่ action ไม่ได้นะครับซิงเกิลได้นะครับตัวนี้เลขโค้ด231นะครับ ให้เทียบกับโค้ดนะ231นะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันอันนี้แถมกระสุนให้2นัดนะครับแล้วก็มีแส้อะแดปเตอร์นะครับนะเป็นมีคู่มือมีกล่องปืนให้นะครับแถมกระสุนให้2นัดมาลองคัดปลอกกันนะครับ magazine จุได้5นัดนะผมจะลองคัดกระบอกทอง3นะอันนี้ปลอกทองนะ3นัดนะครับแล้วผมจะลองคัดกระปอกเงินอีก3นะครับรวมหมดแม็กเลยนะครับ6นัดนะเต็มสูบเลยนะครับนี่นะปลอกเงินนะ magazine จุได้6นัดนะครับของZoraki M906 นะครับ6นัดเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับนะว่าจะคัดออกมาได้ดีทั้ง2ปลอกไหมนะครับ ดูนะ1 2 3 4 5 6 smooth มากๆนะครับทั้ง2แบบนะครับปลอกก็คือปลอกเงินและปลอกทองใช้งานได้ดีนะครับ smooth มากลูกหัวสไลด์ค้างนะครับปลด magazine นะครับมีระบบ safe ด้านเดียวนะด้านนี้ไม่มีอะไรเลยจะเรียบนะครับนะก็จะมีด้านนี้ด้านเดียวนะครับอยู่ด้านซ้ายนะปรับลงไปลั่นไกไม่ได้นะครับนะเห็นปะลั่นยังไงก็ลั่นไม่ได้นะครับนกขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าปรับขึ้นมานะครับลั่นไกได้นะครับ double single ได้นะครับนะแล้วก็เป็นกระสุนนะครับปลอกเงินนะครับ1กล่องปลอกทอง1กล่องนะครับนะแล้วก็ปลอกทองอีก1กล่องนะครับก็มีแค่นี้นะก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรอบวันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะครับก็ทั้ง 5 ท่านนะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยถ้ามีผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจัดส่งแพ็คจะส่งให้แค่นี้แล้วกันเนาะไม่มีอะไรแล้วก็แอดดีนำรักษาสินค้านะครับโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะครับแพ็คเรียบร้อยทั้ง 5 ท่านนะครับของคุณธงชัยนะครับ M906 นะครับสีดำล้วนนะครับลูก2นัดของคุณอรวรรณนะครับหรือน้องจัดจ้านนะครับก็เป็น CZ75 นะครับของ AKSA นะครับนะไม่มีลูก2 magazine แล้วก็ของคุณภูบดินทร์นะครับกระสุนปลอกเงินกล่องเหลืองนะครับแล้วก็ของคุณพิไรวันนะครับกระสุนปลอกทองกล่องแดงนะครับของยาร์ดแล้วก็ของคุณสงกรานสว่างใจนะครับปลอกทองกล่องแดงเช่นกันนะครับของยาร์ดเช่นกันทั้ง 5 ท่านนะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อนครับสวัสดีครับ